จิตอาสาทั้งมีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้ โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี
จิตอาสาทั้งมีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
้
สวัสดีค่ะ พันตรีหญิงอาลิสา อนายาตุลา จิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 46 สังกัดโรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธบริหารค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาให้เกร็ดความรู้นะคะ เกี่ยวกับผู้ป่วยผู้สูงอายุที่มีโรคเรื้อรังนะคะ นั่นก็คือโรคความดันโลหิตสูงค่ะ วันนี้นะคะสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่อยากจะได้เกร็ดความรู้การดูแลตัวเองนะคะ หรือว่าการป้องกันนะคะ ที่จะไม่ให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงนะคะ เราไปรับฟังรับชมกับคุณหมออายุรแพทย์นะคะ จากโรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธบริหารค่ะ เราไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะในวันนี้นะคะโรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธบริหารนะคะเราก็จะมาพบกับคุณหมอนะคะคุณหมออายุรกรรมนะคะเกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูงนะคะจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับประชาชนทั่วไปได้รับทราบที่มาที่ไปของโรคนะคะว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรเราจะมีแนวทางการป้องกันอย่างไรจากโรคนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตคุณหมอค่ะแนะนำตัวอีกสักรอบหนึ่งค่ะ
โอเคครับ ผมร้อยเอกพเลิศประสานวันนะครับผมเป็นอายุรแพทย์โรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธบริหารนะครับผม
อ๋อเป็นหมออายุรกรรมนะคะก็เป็นผู้ชำนาญการด้านโรคนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะให้คุณหมอนะคะอธิบายค่ะเกี่ยวกับโรคไม่ติดต่อเรื้อรังใช่ไหมคะคุณหมอก็จะมีในด้านของยกตัวอย่างง่ายๆที่เราพบกันบ่อยดีกว่าก็คือโรคความดันกับโรคเบาหวานนะคะเดี๋ยวเราเริ่มที่โรคความดันโลหิตสูงค่ะโรคความดันโลหิตสูงนี้เกิดสาเหตุการเกิดจากอะไรคะคุณหมอ
ครับผมก็โรคความดันโลหิตสูงเนี่ยนะครับเป็นโรคความผิดปกติของหลอดเลือดแล้วก็การรักษาน้ำในร่างกายนะครับผมสุดท้ายเนี่ยทำให้มีความดันของหลอดเลือดเนี่ยสูงผิดปกตินะครับผมแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาได้มากมายนะครับผมซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มของโรคที่ไม่ติดต่อและเรื้อรังนะครับผมที่สำคัญมากๆในประเทศไทยเพราะว่ามีอัตราส่วนของคนผู้ป่วยเนี่ยพบอยู่นะครับหลายสิบล้านคนโดยที่โรคกลุ่มนี้อาการแสดงของโรคเนี่ยไม่ได้ชัดเจนจึงมีความสำคัญมากๆครับผม
ส่วนใหญ่จะพบกับ ผู้ป่วยประเภทไหนคะหรืออาชีพอะไรเกี่ยวข้องไหมคะคุณหมอหรือว่าเกิดจากพฤติกรรมการกินหรืออะไรไหมคะคนส่วนใหญ่ที่เป็นโรคนี้อะค่ะ
โอเคครับก็จริงๆเนี่ยจะต้องแบ่งก่อนเลยนะครับว่าโรคของความดันโลหิตสูงเนี่ยจะพบในผู้ป่วยอยู่2กลุ่มหลักๆนะครับผมคือกลุ่มที่1มีความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงประกอบด้วยเช่นอายุที่เพิ่มขึ้นนะครับผม
อืมอายุ
อายุที่เพิ่มขึ้นนะโดยส่วนใหญ่คนผู้ป่วยมักจะอายุมากกว่า 35-40 ปีขึ้นไปนะครับโดยส่วนใหญ่นะแต่ก็จะมีปัจจัยอื่นๆสำคัญที่เร่งให้ผู้ป่วยเนี่ยอาจจะพบกับเรื่องของความดันโลหิตสูงได้เร็วขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกรรมพันธุ์นะครับ
กรรมพันธุ์ที่เขาบอกว่าเป็นโรคกรรมพันธุ์
อ่า ใช่
แซวเล่นนะคะ
ใช่ครับคือกรรมพันธุ์เนี่ยไม่ได้บอกว่า ทุกคนที่พ่อแม่เป็นความดันโลหิตสูงแล้วผู้ป่วยจะเป็นตามนะครับผมแต่ว่ามันเป็นของปัจจัยเสี่ยงคือมีความเสี่ยงที่ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีความดันโลหิตสูง เป็นมากกันมากเนี่ยก็มีโอกาสที่ลูกเนี่ยก็มีโอกาสจะเป็นมากกว่าคนปกติทั่วไปนะครับผม
อืม
อันนี้คือปัจจัยเสี่ยงที่อายุเนาะเรื่องของกรรมพันธุ์อันนี้เราไม่สามารถแก้ไขได้นะครับแต่ปัจจัยที่สำคัญกว่าที่เราต้องทราบกันภายในวันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของปัจจัยที่แก้ไขได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารที่บริโภคนะผู้ป่วยบริโภคเกลือเยอะเกลือไม่ว่าจะเป็นของเค็มนะครับผมรวมไปถึงพวกซอสปรุงรสต่างๆน้ำปลา
กรรมพันธุ์ค่ะ อา อืม อืม
ซีอิ๊วขาวต่างๆพวกนี้นะครับรวมถึงพวกผงชูรสพวกนี้ก็ล้วนแต่ประกอบด้วยเกลือทั้งนั้นนะครับผม
อืม คนที่ติดเค็ม
ใช่คนที่ถ้าพูดรวมๆเลยก็คือคนที่ชอบติดอาหารเค็มเป็นหลักอันนี้ก็จะทำให้เกิดสัมพันธ์กับการเกิดความดันโลหิตสูงมากนะครับ
อืม
ในกลุ่มโรคอื่นๆเนี่ยก็จะสัมพันธ์กับชีวิตประจำวันและ ร่างกายไม่แข็งแรงไม่ออกกำลังกายนะครับผม
อืม
ลักษณะการใช้ชีวิตที่อยู่เฉยๆนะครับหรือว่าถ้าทางการแพทย์เราก็อาจจะเรียกว่าเป็น sedentary lifestyle นะก็คือวันๆไม่มีกิจกรรมอยู่บ้านนอนดูทีวีดูโทรทัศน์
อืม อืม
ไม่ทำอะไรกิจกรรมอะไรเลยไม่ออกกำลังกายหรือออกกำลังกายแต่ว่ายังไม่ถึงเกณฑ์ที่เหมาะสมหรือกำหนดนะครับสุดท้ายใช้สาร
อืม
ยา ยาเสพติดบุหรี่เหล้าแอลกอฮอล์นะครับ
อืม ก็มีผลกับโรคความดันโลหิตสูงเหมือนกัน
ใช่ครับ
อาการของมันเป็นยังไงคะอาจารย์คุณหมออาการของโรคความดันโลหิตสูง
โอเค
จะได้มาพบคุณหมอได้ทันท่วงทีอะค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นจุดสำคัญมากๆเลยนะครับของเรื่องโรคความดันโลหิตสูงปกติ โรคนี้ประมาณ 80-90% เนี่ยไม่มีอาการก็คือ
ไม่มีอาการ
คนไข้ใช่ครับคนไข้เนี่ย เกินครึ่งของคนที่เป็นโรคความดันเนี่ยเริ่มต้นเลยเขาไม่รู้ว่าเขามีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูงมาก่อนนะครับผม
อืม
อันนี้เป็นความสำคัญเลยของการตรวจ สุขภาพไม่ว่าจะตรวจประจำปีตรวจคัดกรองตามหน่วยงานหรือ
อืม
อาจจะไม่ได้ครบวงรอบการตรวจแต่ว่าถ้าเรามีความตระหนักถึงความเสี่ยงที่เรามีเนี่ยก็เราสามารถตรวจความดันโลหิตสูงได้เองที่บ้านหรือสถานพยาบาลทำให้รู้นะครับ
อืม
อันนี้คือส่วนใหญ่ของคนไข้ทั้งหมดเนี่ยมักจะไม่มีอาการนะครับแต่ถ้ามีอาการโอเคความดันโลหิตสูง
อืม
ถ้าความดันโลหิตสูงมากๆอาจจะมีปวดศีรษะ หรือว่ามีการมึนศีรษะ
อืม
นะครับผมมีการเห็นภาพซ้อนมีตาเบลอได้อันนี้ก็คือจะเป็นกลุ่มที่ความดันสูงมาก
อืม ปวดศีรษะนี่ก็คือก็ปวดปกติทั่วหัวหรือว่าข้างเดียวอะไรแบบนี้
โดยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะปวดทั่วหัวแล้วก็ปวดรุนแรงแล้วก็ปวดมากขึ้นเรื่อยๆด้วยอันนี้คือกรณีที่เฉพาะความดันสูงมากๆเท่านั้นนะครับถ้าคนทั่วไปเนี่ยที่ความดันไม่สูงมากเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอาการแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าเป็นมากคือทำให้เกิดความดันในกะโหลกศีรษะเพิ่มขึ้นก็จะมีปัญหาอื่นๆตามมาเช่นมีเลือดกำเดาไหลตาเบลอเห็นภาพซ้อนได้แต่ทางนี้เนี่ยถ้ามีอาการเหล่านี้ก็คือมันเป็นกลุ่มอาการปวดศีรษะแนะนำว่าให้มาพบแพทย์เพราะว่านอกจากโรคของเรื่องความดันเนี่ยอาจจะมีโรคอื่นร่วมด้วยไม่ว่าจะเป็นโรคหลอดเลือดโรคเกี่ยวกับเรื่องสมองต่างๆนะครับ
อืม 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 อา อืม
อันนี้คืออาการของโรคความดันโลหิตสูง
ก็อาจจะเป็นภาวะแทรกซ้อนที่จะอาจทำให้เกิด เสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้แบบนี้ด้วยใช่ไหมคะคุณหมอแล้วย้อนกลับไปค่ะที่คุณหมอบอกว่า
ใช่ครับ
เราสามารถมาตรวจโดยการตรวจสุขภาพเนี่ยค่ะก็คือการเจาะเลือดหรือการวัดความดันหรือได้ทั้งหมดคะ
ปกติเนี่ยจะแบ่งก่อนนะครับว่าความดันโลหิตสูงเนี่ยเราวินิจฉัยด้วยการวัดความดันนะครับเราวินิจฉัยจากตัวเลขเลยนะว่าวัดความดันแล้วมันมีค่าผิดปกตินะครับอันนี้วินิจฉัยได้แล้วนะครับผมแล้วก็มีการตรวจติดตาม
อืม อาวัดความดัน อืม อืม
แต่เวลาเรามาตรวจสุขภาพเราก็จะเจาะเลือดร่วมด้วยเสมอนะครับอันนี้เนี่ยมันไม่ได้เจาะเพื่อวินิจฉัยว่าเป็นความดันหรือไม่นะครับ
อา อา อา
แต่ว่าเราเจาะเพื่อดูว่ามีภาวะแทรกซ้อนจากความดันโลหิตสูงหรือเปล่านะครับไม่ว่าจะเป็นค่าไตเกลือแร่ที่ผิดปกติต่างๆนะครับผมแล้วก็ดูโรคร่วมอื่นๆเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันคนเราเนาะ
อืม
ไม่ได้มีโรคประจำตัวแค่โรคเดียวนะครับเวลามาตรวจเราไม่ได้จำเป็นต้องมีความดันเท่านั้น
อืม อืม
คนที่มีความเสี่ยงความดันก็มักจะมีความเสี่ยงเรื่องเบาหวานมีภาวะโรคอ้วนตามมาได้นะครับผมเพราะฉะนั้นตรวจเนี่ยจึงตรวจดูได้หลายอย่างนะครับผม
อืม อืม เหมาไปเลยค่ะก็สุขภาพเรานะคะแล้วการดูแลรักษาอะคะการรักษาของโรคความดันเนี่ยค่ะกินยาอย่างเดียวหรือว่าต้องมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ใช่ครับ โอเคงั้นเดี๋ยวมาที่วินิจฉัยก่อนไหมครับเรื่องของความดันโลหิตสูงก็การวินิจฉัยความดันโลหิตสูงเนี่ยใช้มีสองวิธีนะก็คือวินิจฉัยจากการวัดความดันที่สถานพยาบาลนะครับก็คือง่ายๆว่ามาโรงพยาบาลเนี่ยแหละแล้วก็วัดความดันสูงนะถ้าตัดเลยเนี่ยในค่าคนปกติเนี่ยความดันปกติเราจะประมาณตัวบน
อาได้ อืม อา อา
หรือว่าความดันซิสโตลิกนะครับหรือเรียกว่าตัวบนมาวัดความดันจะอยู่ด้านบนสุด
อืม
จะตัดที่อยู่ที่120นะครับผมของคนปกติแล้วความดันตัวล่างนะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณ80อันนี้คือค่าปกตินะครับของผู้ใหญ่นะ
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยจริงๆจะมีเลขหลายเลขในการตัดถ้าเอาง่ายๆเลย
อืม
ตัดที่ประมาณ140ที่ตัวบนนะครับ
140
ใช่ครับตัวความดันตัวบนซิสโตลิกเนี่ยสูงเกิน140นะครับผมแล้วก็ตัวล่างหรือเรียกว่าไดแอสโตลิกเนี่ยเกิน 90แค่ตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นนะครับก็สามารถวินิจฉัยความดันโลหิตสูงได้แล้วก็แนะนำว่าต้องมีการติดตามค่าความดันต่อไปนะครับผม
อืม อืม อืมอันนี้ก็สำหรับการวัดความดันก็ไม่จำเป็นต้องมาถึงโรงพยาบาลอาจจะมีถ้าท่านใดมีเครื่องวัดความดันที่บ้านแล้วก็สามารถวัดได้โดยประเมินจากค่านี้แล้วก็อาจจะถ่ายรูปหรือว่าจดบันทึกไว้แล้วมาหาหมอก็แจ้งคุณหมอได้แล้วก็วัดอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นเรื่องที่แนะนำมากๆเลยนะครับในปัจจุบันเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันเราคงไม่สามารถมาโรงพยาบาลกันทุกคนได้โดยเฉพาะคนที่สุขภาพอาจจะไม่มีอาการสบายดีอย่างเงี้ยนะครับการวัดความดันที่บ้านก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับโดยที่ถ้าเกิดเครื่องความดันที่
อา อืม อืม
มีมาตรฐานแล้วเนี่ยก็สามารถใช้วินิจฉัยความดันโลหิตสูงได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็จริงๆตามหลักแล้วเนี่ยการวัดความดันที่บ้านเนี่ยจะแม่นยำมากกว่าการวัด
อืม
ที่โรงพยาบาลซะอีกเพราะว่าเราสามารถวัดได้หลายครั้ง
อ
นะบางทีเรามาโรงพืยาบาลเนี่ยเรามา3
ม
เดือนครั้งอย่างถี่ก็เดือนละครั้งหรือ2 สัปดาห์ครั้งเนาะแต่ที่บ้านเนี่ยเราสามารถวัดความดันได้ทุกวันนะครับผม
อืม อา
วัดความดันทุกวันก็จะมองดูค่าเฉลี่ยได้ดีกว่า
มอนิเตอร์ตัวเองเลย
ใช่ครับก็คือประเมินได้เลยว่าสูงต่ำยังไงแต่ว่าถ้าวัดก็เน้นย้ำว่าวัดต้องวัดถูกวิธีซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมีการสอนการวัดความดันที่บ้านด้วยนะครับผมว่าการวัดความดันที่ถูกต้องวัดยังไงนะครับผมแล้วก็เวลาที่เหมาะสมเวลาที่ควรวัดนะครับจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวจะกล่าวต่อไปนะตรงนี้
อา อืม ได้ ได้ค่ะ การดูแลค่ะคุณหมอ
ครับ
การดูแลรักษา
การดูแลรักษาเนี่ยหลักๆเลยนะครับ แนะนำให้ปรับปรุงคุณภาพการใช้ชีวิตประจำวันก่อนอย่างที่เรากล่าวไปแล้วเราดูที่
อา ตัวเราเองตัวเราเอง
ใช่ครับตัวเราเองเลยว่าเมื่อกี้เราพูดถึงความเสี่ยงเนาะ ตั้งแต่การบริโภคอาหารนะครับเกลือเค็มเติมสารปรุงรสต่างๆนะครับแอลกอฮอล์อันนี้รวมถึงคาเฟอีนด้วยแล้วก็พวกเหล้าเบียร์บุหรี่นะครับพวกนี้เนี่ยทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นทั้งนั้นนะครับผม
อืม คือตัดไปเลยหรือว่าลดคะคุณหมอ
เราไม่สามารถตัดไปเลยได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าอาหารห่ลายๆอย่างเนี่ยแนะนำสุดท้ายยังไงเราต้องกินหลากหลายนะครับผมแต่ถ้าในความดันโลหิตสูงเนี่ยเราก็จะมีการรับประทานอาหารแบบหนึ่งที่เราเรียกว่า
อืมใช อา อืม
DASH Diet นะครับผม
อืม
DASH Diet เนี่ยเป็นการรับประทานอาหารในหลักสูตรที่ ในการลดความดันโลหิตสูงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยที่จะป้องกันความดันโลหิตสูงก็ตามหรือว่าเราต้องการที่จะไม่ให้เกิดความดันโลหิตสูงมากขึ้น
อืม อื
นะครับผม
ม
โดยที่ตัวลักษณะของอาหารพวกนี้เลยเนี่ยก็จะประกอบด้วย เนื้อที่ไม่ติดมันนะครับผม
อ่ะเนื้อไม่ติดมัน
ใช่ครับส่วนใหญ่ถ้าจะแนะนำเลยจะเป็นเนื้อปลานะครับผมหรือว่าเป็นเนื้อไก่ก็เป็นสัตว์ปีกที่มันน้อยนะครับผม
อืม อืม
ส่วนอาหารที่กระตุ้นให้ความดันสูงมากขึ้นจะเป็นพวกกลุ่มเนื้อแดงนะครับเนื้อแดงเนื้อวัวเนื้อติดมันต่างๆที่ปริมาณมันเยอะพวกนี้นะครับ
เนื้อแดง อร่อยอยู่นะคะคุณหมอ
อ๋อใช่ครับแล้วก็อาจจะต้อง
<laughs> อร่อย
ลดปริมาณลงนิดนึงนะครับผมอันนี้เรื่องเนื้อสัตว์เนาะอย่างแรกนะครับผมต่อมาเรื่องผักนะครับ
อ่าผัก
การบริโภคอย่างที่เราทราบกันความดันเนี่ยเราบริโภคโซเดียมเยอะ
อืม
ทำให้ความดันโลหิตยิ่งสูงมากขึ้นเพราะมันไปอุ้มน้ำในร่างกายของเรา
อ่า
นะครับ การทานผักนะหรือผลไม้ก็ตามนะครับจริงๆเนี่ยแนะนำทานได้ทุกอย่างเลยนะครับผักใบเขียวผลไม้ต่างๆมากมายทานได้หมดนะครับซึ่งพวกนี้มันมีโพแทสเซียมสูงเป็นเกลืออีกชนิดหนึ่ง
อืม อืม
แต่พวกนี้ทำให้ความดันโลหิตเนี่ยแนวโน้มจะต่ำลงได้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็คือควบคุมความดันได้ดี
อืม
สุดท้ายก็คือสัดส่วนของผักเนี่ยจริงๆควรจะสมมติว่าจานแบ่งเป็น4ส่วนเนี่ยอย่างน้อยเราควรจะทานผักผลไม้เนี่ย2ใน4
อ่ะ สองในสี่เลย
ใช่ครับ
ครึ่งต่อครึ่ง
เนื้อสัตว์และแป้งอีกอย่างละ1ส่วนเป็น4ส่วน
อืม
นะครับผม
สี่ส่วนนะคะ
ในส่วนของอาหารอื่นๆก็จะเป็นพวกธัญพืชนะครับแนะนำทานธัญพืชแทนแป้งเช่นข้าวก็อาจจะเป็นข้าวไม่ขัดสี
อืม อ่า
เป็นข้าวกล้องต่างๆพวกนี้
กล้อง
นะครับหรือถ้าต่างประเทศเขาก็จะกินทานพวกถั่วพวกอะไรกันเยอะนะซึ่งพวกนี้ก็จะช่วยเรื่องของลดความดันโลหิตสูงได้ถ้าเทียบกับสัดส่วนของอาหารปกติ
อ่าใช่ใช่พวกถั่ว
นะครับ การปรับปรุงคุณภาพชีวิตนะครับนอกจากเรื่องอาหารที่สำคัญแล้วเนี่ยที่สำคัญไม่แพ้กันก็จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายแล้วก็น้ำหนักตัวนะครับผม
อืม อ่า
น้ำหนักตัวเนี่ย เป็นไปได้นะครับภาวะอ้วนเนี่ยทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นการลดน้ำหนักตัวได้ 7-10% ขึ้นไปเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะทำให้ความดันโลหิตที่สูงเนี่ยลดลงได้นะครับอันนี้อย่างแรกซึ่งเราจะลดยังไงนะครับ1และอาหารเนาะที่เรากล่าวไว้แล้วเรื่องอาหารพูดไปแล้วนะครับอย่างที่2จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายที่เหมาะสม
อืม อืม
การออกกำลังกายที่เหมาะสมเนี่ยเมื่อไหร่จะเรียกว่าเหมาะสมนะครับผม
อืม
ก็จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายในระยะเวลาที่เพียงพอและความหนักที่เพียงพอเช่นกัน การเพียงพอคือถ้าออกกำลังกายระดับกลางนะครับผมหรือว่าเรียกว่า moderate exercise เนี่ยออกกำลังกายที่เหนื่อยกำลังพอดีไม่เหนื่อยมากเกินไป หรือไม่สบายเกินไปคือออกกำลังกายแล้วเวลามีการพูดออกมาเนี่ยพูดอาจจะพูดลักษณะของเป็นประโยคสั้นๆนะครับ
อืม
ถ้าพูดเป็นคำๆเนี่ยคือเราเหนื่อยมากเนาะแต่ถ้าอันนี้พูดได้ปกติร้องเพลงได้อะไรได้อันนี้คือเรียกว่าแทบจะไม่เหนื่อยเลย
ค่ะ หมายถึงว่าขณะที่เราออกกำลังกายเนี่ยแล้วเราพอพูดออกมาแล้วยังเป็นคำคำยังโอเคอยู่ก็ถือว่าเพียงเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
นะครับ ใช่ ความหนักของการออกกำลังกาย
ความหนักของการออกกำลังกายถือว่ายังอยู่ในระดับที่ดีนะคะออกกำลังกายประเภทไหนบ้างคะคุณหมอ
ใช่ การออกกำลังกายที่จะลดความดันโลหิตสูงได้ดีนะครับแนะนำเรื่องของแอโรบิกนะครับ
ค่ะ แอโรบิก
ใช่ครับแอโรบิกหมายถึงว่า
ผู้หญิงเราชอบ
ไม่ใช่แค่การเต้นอย่างเดียวนะครับแต่เป็นการออกกำลังกายที่มีการเคลื่อนไหวเยอะนะครับผม
อ่า ทุกสัดส่วนของร่างกายเรา
ปกติ ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งวิ่งจ็อกกิ้งวิ่งช้าๆหรือแม้แต่เดินเร็วสำหรับบางคนแค่เดินเร็วเนี่ยเขาก็มีความเหนื่อยที่เพียงพอแล้วก็ได้เหมือนกัน
อืม ดิฉันเคยลองค่ะคุณหมอเดินเร็วเรารู้สึกเหนื่อยมาก <laughs> รู้สึกเหนื่อยมาก
ใช่ครับ อันนี้คือเราวัดที่ความเหนื่อยของร่างกายเราเป็นหลักนะครับผมเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยความสามารถในการออกกำลังกายไม่เท่ากันบางคน
อ่าใช่ค่ะ
ต้องวิ่งอย่างเต็มที่ถึงจะเริ่มเหนื่อยนะครับบางคนเดินเร็วเริ่มต้นเนี่ยแค่เดินเร็วๆเนี่ยก็เหนื่อยแล้วนะครับผม
อืม อืม ใช่ค่ะ
ส่วนความหนักเนี่ยก็ระยะเวลาที่เพียงพอด้วยก็คือประมาณ150นาทีต่อสัปดาห์นะครับผม
150นาทีต่อสัปดาห์
ใช่ครับผม
ถ้าคิดเป็นวันวันเอ้ยถ้าคิดเป็นสัปดาห์สัปดาห์ละไม่เกินสัก สอง สองเอ้ยสามวันต่อสัปดาห์ได้ไหมคะเอ้ย
ถ้าตามหลักเลยเนี่ยก็จะแนะนำว่าวันละ30นาที
สะ วันละ30 นาที
ใช่ครับแล้วก็เป็นระยะเวลา5วันใน1 สัปดาห์นะครับแต่บางคนก็เวลาว่างไม่เท่ากันนะครับบางคนเราก็ทบไปเป็นวันละ1ชั่วโมงแล้วก็อาจจะลดเวลาลดจำนวนวันลงได้นะครับผมอันนี้ขึ้นอยู่กับการปรับแต่งแต่ทั้งหมดทั้งสัปดาห์เนี่ยก็แนะนำว่าควรจะออกกำลังกายเกิน150นาทีขึ้นไปในความหนักระดับปานกลาง
ง่ายๆอืม5 วัน อ่าใช่ 150 นาที ก็ลองถัวเฉลี่ยตามความสะดวกของแต่ละบุคคลแต่ละบ้านนะคะ ด้านนอกจากการป้องกันดูแลตัวเองแล้วยาคะคุณหมอมีผลมีอะไรไหมคะที่ต้องกิน
ใช่ครับยาเนี่ยเป็นตัวเลือกต่อมานะครับที่
อืม
เริ่มต้นและเราความดันเราสูงระดับหนึ่งเราควบคุมอาหารออกกำลังกายลดน้ำหนักนะครับผมตรวจโรคประจำตัวอื่นๆครบแล้วเนี่ย
อืม
ความดันยังอยู่ในระยะที่สูงอยู่หรือตอนแรกเริ่มต้นสูงมากยังคุมไม่ได้ด้วยการรักษาแบบเดียวเราก็จะเริ่มยานะครับผม
อืม อ๋อหมายถึงว่าทั้งหมดที่เราทำไปเนี่ยโดยที่ไม่ได้พึ่งยาเนี่ยมันยังคงสูงอยู่ ก็ต้องมาพึ่งยาแล้วแหละ
ใช่ครับ เราอาจจะเริ่มยาตั้งแต่แรกเลยร่วมกันก็ได้หรือว่าเราจะมาเริ่มตอนหลังหลังจากที่ควบคุมไม่ได้มากขึ้น
อ่า อืม
ขึ้นอยู่กับความรุนแรงที่คนไข้เป็นนะครับอันนี้ต้องปรึกษาแพทย์เป็นรายๆไปแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยยาก็มีส่วนช่วยสำคัญในการ 1ลดความดันโลหิตสูงนะครับ2เนี่ยป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญที่จะกล่าวต่อไปว่าความดันโลหิตสูงก็ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายตามมาถึงชีวิตได้หลายอย่างมากนะครับผม
อ่าความรุนแรง อืม อืม
ซึ่งการบริโภคยาคนไข้หลายคนก็จะมีคำถามตามมา ทานยาเยอะจะเป็นโรคไตหรือเปล่านะครับทำให้ไตแย่ลงไหม
อ่า กินแต่ยากินแต่ยาคุณหมอก็ให้แต่ยายาเยอะเหลือเกินหนูได้ยินบ่อยค่ะคุณหมอ
ใช่ ใช่ครับ
คือแบบ
คนไข้ก็จะถามเนี่ยแหละเรื่องยาเยอะเกินไปมีผลกับตับกับไตไหมนะครับผม
อืม
ทานยาแล้วหยุดได้ไหมอันนี้ก็เป็นคำถามที่หลายคนสงสัยนะครับอย่างแรกเนี่ยเรื่องยามีผลต่อไตไหมนะครับยาที่แพทย์พิจารณาให้ผู้ป่วยเนี่ยก็ เบื้องต้นเนี่ยจะพยายามไม่ให้มีผลกับไต ให้มีผลได้น้อยที่สุดนะครับอย่างแรกอย่างที่2ถ้าความดันโลหิตสูงเนี่ยคุมไม่ดีเนี่ยจะทำให้ไตเนี่ยเสื่อมได้เร็วมากนะครับผมเพราะฉะนั้นตามหลักแล้วเนี่ยก็คือถ้าเราทานยาป้องกันลดความดันโลหิตสูงเนี่ย
น้อยที่สุดอืม อืม อืม ค่ะ
มันจะทำให้เรื่องของไตเสื่อมหรือไตที่แย่ลงเนี่ย แย่ลงได้ช้าลงนะครับก็หมายถึงว่าป้องกันไม่ให้ไตเสื่อมนั่นแหละ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความเข้าใจผิดของหลายๆท่านว่าการทานยาเยอะเนี่ยทำให้ไตเสื่อมจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
พอไปหยุดยาความดันสูง
มันก็สูงขึ้นไป
ใช่อันนี้เป็นตัวการที่ทำให้ไตเสื่อมมากกว่าซะอีกนะครับผมอันนี้ถ้ามีข้อสงสัยเนี่ยก็แนะนำให้คุยกับคุณหมอที่รักษาเลยจะได้เข้าใจตรงกันได้
อืม อืม อืม
นะครับผม ส่วนเรื่องที่คนไข้สงสัยว่าเริ่มยาไปแล้วกลัวจะกินยาไปตลอดชีวิตเนี่ย โดยหลักเนี่ยนะครับความดันเนี่ยเมื่อความดันสามารถคุมได้เนาะเราให้ยาเพื่อคุมความดันโลหิตสูงเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนแต่ถ้าอนาคตคนไข้คุมความดันได้ดีนะครับผมรักษาลดอาหารเค็มนะครับความดันที่ปกติแล้วเนี่ยสามารถหยุดยาหรือว่าลดปริมาณยาลงได้เรื่อยๆนะครับไม่ได้จำเป็นว่าเริ่มยาแล้ววันนี้ต้องกินยาไปตลอดชีวิตนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะแนะนำผู้ป่วยทุกท่านหรือว่าแม้แต่คนที่ยังไม่ได้เริ่มรักษาก็ตามนะครับผมเราให้เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนนะครับ
อืม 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 อืมค่ะ ได้ค่ะ
ซึ่งมันก็จะนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนที่เราก็ควรจะทราบด้วยเรื่องความดันโลหิตสูงนะครับว่าเป็นเหตุสำคัญที่สุดแล้ววันนี้ว่าเราทำไมเราต้อง รักษาโรคความดันหรือป้องกัน
อ้าวเป็นความดันแล้วจะทำให้ไปเกิดโรคอะไรได้อีกที่เป็นอันตรายต่อเราเอาชัดๆเลยค่ะคุณหมอที่เด่นชัดเลยที่อันตรายมากโรคอะไรคะ
โอเค ครับก็ความดันนะครับมันก็คือความดันของ เลือดเนี่ยของในน้ำในเส้นเลือดเนี่ยมันเยอะนะมันไปทำลายเส้นเลือดไปทำอวัยวะที่เส้นเลือดไปเลี้ยงอยู่ซึ่งก็คือทุกอวัยวะในร่างกายของเรามีภาวะแทรกซ้อนจากความดันได้หมดนะครับแต่ถ้าอวัยวะสำคัญเลยนะเราคงเคยเห็นกันมาบ้างเส้นเลือดในสมองนะครับไม่ว่าจะเป็นตีบหรือแตกก็ตามนะครับผมไม่ใช่ว่าความดันสูงมันจะต้องแตกอย่างเดียวบางทีมันทำให้เส้นเลือดในสมองเนี่ยโดนทำลายแล้วก็ตีบแทนได้นะครับซึ่งสุดท้ายเป็นยังไงครับเรียกว่าโรคของสโตรกเนาะหรือว่าเส้นเลือดในสมองตีบหรือแตกนะครับผมทำให้คนไข้ระยะสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมีกล้ามเนื้ออ่อนแรงร่างกายอ่อนแรง
อืม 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 ก็ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ใช่ครับถ้าเป็นนิดหน่อยเป็นไม่เยอะเนี่ยโชคดีบางคนก็กายภาพแล้วกลับมาใกล้เคียงปกติได้แต่ถ้าเป็นรุนแรงในบางคนไข้บางคนเนี่ยก็ไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตเหมือนปกติได้อีกเลยไม่สามารถเดินได้หรือต้องมีการพึ่งพาคนอื่นตลอด
อืม ก็คือต้องนอนติดเตียง
นะครับผม ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
อันนี้ที่สำคัญอันแรกในสมองเนาะอย่างที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของหัวใจสำคัญเหมือนกัน
อ่า หัวใจ
นะครับหัวใจเส้นเลือดหัวใจไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดตีบเส้นเลือดหัวใจขาดเลือดต่างๆอันนี้ปัจจัยเสี่ยงหลักๆเลยคือความดันโลหิตสูงนะครับผม
อืม
หัวใจโตหัวใจล้มเหลว ซึ่งสุดท้ายเนี่ย ถ้าเป็นแบบรุนแรงเนี่ยก็อาจจะทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะหรือหยุดเต้นได้อันตรายถึงชีวิต
อืม
นะครับหรือถ้าเป็นไม่เยอะเป็นระยะยาวเป็นเรื้อรังนะครับหัวใจโตก็มีภาวะหัวใจล้มเหลว น้ำท่วมปอดนะครับทำกิจกรรมแล้วมีการเหนื่อยง่ายต่างๆอันนี้เป็นปัญหาสำคัญเลยที่ทำไมเราต้องป้องกันความดันโลหิตสูงไม่ให้มันสูงมากเกินไปนะครับ
อืม อืม ก็ถือว่าเป็นโรคที่ ถ้าในประเทศไทยเราก็สองโรคนี้ สาคิดว่าเป็นโรคที่พบเขาเรียกว่าอะไรสถิติสูงมากแล้วพบผู้ป่วย
สูงมาก
ที่เกิดภาวะเขาเรียกว่าอะไรอะคะคุณหมอที่ต้องพึ่งพาในอนาคตได้ด้วยนะคะอันนี้
ใช่ครับเป็นภัยเงียบที่สำคัญมากๆนะครับ
เป็น อืม ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะคุณหมออยากจะฝากอะไรเป็น สรุปเล็กๆน้อยๆให้กับท่านผู้ชมทางบ้านไหมคะเกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูงค่ะ
ได้ครับ
อยากจะเชิญชวนอะไรก็แจ้งได้เลยค่ะ
โอเคครับก็ความดันโลหิตสูงนะครับเป็นโรคอย่างที่เรากล่าวไปแล้วเป็นภัยเงียบที่สำคัญนะครับในคนที่เป็นหลายคนเนี่ย บางคนรับรู้บางคนไม่รับรู้นะครับการที่เราจะตรวจรักษาเนี่ยต้องเริ่มจากที่ตัวเราก่อน มา ตรวจสุขภาพหรือตรวจคัดกรองไม่ว่าจะวัดความดันเองที่บ้านมาวัดความดันที่โรงพยาบาลนะครับถ้าเราไม่เคยตรวจเราไม่เคยหาเนี่ยเราจะไปหวังว่าโรคมันจะมีอาการแสดงอะไรขึ้นมาให้เรารู้แล้วค่อยมารักษาเหมือนโรคทั่วไปเนี่ย
อืม
อันนี้มันไม่ใช่หลักการที่ถูกต้องนะครับผม
อาจจะสายไปแล้วเมื่อ
มันก็จะมีภาวะแทรกซ้อนได้
อืม
นะครับผมยิ่งรักษาได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีป้องกันการภาวะแทรกซ้อนป้องกันการที่ต้องรับยาปริมาณเยอะๆในช่วงแรกเลยนะครับผมถ้าเราคุมตั้งแต่แรกแล้วก็เริ่มยาปริมาณน้อยได้หรืออาจจะไม่เริ่มยาเลยด้วยซ้ำในคนไข้หลายๆคน
ค่ะ อืม อาจจะแค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเรารู้ปุ๊บไปบอกคุยกับคุณหมอคุณหมออาจจะให้คำแนะนำเป็นแค่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมาเดือนหน้าอีกเดือนหนึ่งอาจจะความดันอาจจะลดลงอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีไปนะคะคุณหมอ
นะครับ ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความดันเนี่ยมันไม่ได้มีแค่จากปัจจัยเสี่ยงที่เราบอกมันมีโรคอีกหลายๆอย่างที่อาจจะตรวจพบและรักษาได้ไม่ว่าจะเป็นไทรอยด์ไม่ว่าจะเป็นต่อมหมวกไตผิดปกตินะครับซึ่งพวกนี้ถ้าไม่รักษาก็ความดันก็จะไม่หายสักทีบางคนกินยาความดันไปเรื่อยๆไปซื้อยาจากคลินิกหรือไปซื้อยาจากร้านยาโดยที่
อืม อืม อืม
ไม่เคยตรวจรักษาเลย
อืม
คุมไม่ได้สักทีนะครับอาจจะต้องมาหาสาเหตุอื่นๆของความดันโลหิตสูงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าสงสัยนะก็การพบแพทย์เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผมในการรักษาต่อเนื่องด้วยนะครับ
อืม ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้รับความรู้เกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูงนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้การวัดความดันนะคะแล้วก็ค่าผิดปกติหรือปกตินะคะดูได้จากอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวจะให้คุณหมอพันเลิศนะคะเป็นผู้ช่วยให้คำแนะนำอีกทีหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับก็เดี๋ยวจะแนะนำการวัดความดันโลหิตที่ถูกต้องนิดนึงนะครับเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยที่เป็นผู้ป่วยมารักษาที่โรงพยาบาลหรือว่าวัดความดันที่บ้านเนี่ยเราอาจจะยังไม่ทราบเนาะโดยปกตินะครับการวัดความดันโลหิตเนี่ย ต้องมีการเตรียมตัวก่อนวัดความดันนะครับโดยทั่วไปประมาณ
อืม
ครึ่งชั่วโมงก่อนวัดความดันหรืออย่างน้อย1ชั่วโมงเนี่ยควรจะงดอาหารที่กระตุ้นให้เกิดหัวใจเต้นเร็วหรือความดันโลหิตสูงขึ้นก็จะเป็นพวก กาแฟชานะครับผมรวมถึงการสูบบุหรี่นะอันนี้ควรจะงดก่อนอย่างน้อย30นาทีถึง1ชั่วโมงนะครับผม
อืม
ประมาณ15นาทีก่อนวัดถือ10นาทีเนาะเรานั่งพักเฉยๆนะครับนั่งบนเก้าอี้เก้าอี้ควรจะมีพนักพิงนะครับอย่างที่แสดงนะครับผมหรือมีที่วางแขนเอาง่ายๆตามหลักแล้วก็คือคนไข้เนี่ยต้องอยู่ในท่าที่สบายที่สุดนะครับเพื่อเตรียมตัวก่อนวัดความดันนะครับไม่ใช่บางคนเนี่ยเดินมาโรงพยาบาลเราเดินมาถึงเหนื่อยๆเหงื่อออกทั้งตัวร้อนนะครับเดินมาเอาแขนเสียบเลยความดันโลหิตสูงทันทีนะครับผมอันนี้มันเป็นหลักการที่อาจจะยังไม่ถูกต้องนักนะครับผมตำแหน่งเครื่องของการวัดความดันโลหิตสูงเนี่ยความสูงของเครื่องวัดความดันอยู่เท่ากับระดับหัวใจนะครับผมเมื่อเริ่มวัด
อ่า อ่า เหนื่อยๆอืม อืม ค่ะ ค่ะ
อยู่ในท่าที่สบายนะครับผม สายวัดแขนถ้าเกิดใช้เป็นเครื่องวัดความดันที่บ้านเนี่ยจะต้องมีการเตรียมสายวัดที่เหมาะสมไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะครับผมสามารถพอดีกับขนาดของแขนได้นะครับผมเมื่อนั่งพักแล้วเนี่ยประมาณ10นาทีถึง15นาทีสามารถสอดแขนวัดได้นะครับผม
อืม อืม อ่ะ
อันนี้ก็ จริงๆสามารถวัดได้เลยนะไม่จำเป็นต้องเกร็งนะครับผมไม่ต้องไขว่ห้างนะครับ
กดแขนให้สุด
ก็เดี๋ยวเราเริ่มวัดกันให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ
อ่ะ ส่วนใหญ่สมัยนี้เครื่องวัดความดันก็อัตโนมัติแล้วแค่กดคำว่าเริ่มกับหยุดมันก็จะรันของมันเองนะคะ
ใช่ครับ ถูกต้องนะครับก็วัดความดันตอนที่เราวัดเนี่ยจริงๆไม่จำเป็นต้องดูตัวเลขนะครับบางคนดูตัวเลขแล้วเราก็กังวลมีความเครียดขึ้นมาเห็นตัวเลขมันขึ้นนะเราให้เรานั่งสบายๆวัดไปจนเครื่องมาทำงานเสร็จเอง
อืม อ่าใช่
อันนี้ลักษณะเนี่ยเป็นเครื่องวัดที่โรงพยาบาลนะครับแต่ถ้าที่บ้านเนี่ยหลักการเหมือนกันทุกอย่างนะครับผมจะต่างกันที่ตัวเลขตัดเท่านั้น อันนี้นะครับ
ที่บ้านอาจจะเป็นเหมือนสายที่มันพันๆนะคะคุณหมอใช่ไหมคะเราก็จะพันเหนือตรงบริเวณข้อศอกขึ้นมาหน่อย
ใช่ครับ ใช่ พันบริเวณต้นแขนนะครับผมโดยที่
ต้นแขนนะคะ อืม
ข้อสำคัญคือต้องเลือกวัดขนาดวัดความดันที่ดีนะครับผมและห้องที่วัดความดันก็แนะนำว่าเป็นห้องที่ปิดมิดชิดไม่มีเสียงดังนะครับผมไม่มีเสียงที่กระตุ้นให้เรารู้สึกตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ก็ความดันก็จะสูงได้
อืม อืม เดี๋ยวพุ่งกระฉูดขึ้นมาตกใจอะค่ะ
ใช่ครับ
วัดค่าเสร็จแล้วกรุณารอสักครู่
อ่ะตื่นเต้น
ความดันโลหิตของคุณ
โอเค
ค่ะ
เท่ากับความดันโลหิตขณะที่หัวใจบีบตัว ค่าบน 145 ความดันโลหิตขณะที่หัวใจคลายตัว ค่าล่าง 80 ชีพจร 70
คุณหมอคะเนี่ยเรียบร้อยแล้วค่าบนค่าล่างที่คุณหมอได้อธิบายไปเบื้องต้นว่าห้ามเกิน140 120 80 90เนี่ยค่ะอันนี้มันเห็นภาพได้อย่างชัดเจนอันนี้ให้คุณหมออธิบายอีกสักรอบหนึ่งค่ะ
โอเคครับ ได้ครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของการวัดความดันจะได้เลขมาส่วนใหญ่จะได้3ค่านะครับผม
อืม
3ค่าค่าแรกตัวบนนะเรียกว่า systolic ความดัน systolic นะครับผมเป็นความดันที่หัวใจบีบตัวแล้ววัดออกมาตัวล่างนะครับเป็นมักจะเป็นตัวที่2
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็คือ diastolic นะครับผมก็จะเป็นความดันที่หัวใจคลายตัวแล้ววัดออกมา
ค่ะ
สุดท้ายเมื่อกี้นะครับมีตัวเลขด้านขวาอีก ซึ่งถ้าเป็นความดันที่บ้านเนี่ยจะมี 3 ตัวนะถ้าตัวล่างสุดมักจะเป็นตัวชีพจรนะครับผมก็คือจะเป็นจำนวนที่หัวใจเต้นต่อครั้งใน
อืม
1 นาทีนะครับโดยเฉลี่ยออกมานะครับโดยที่ถ้าเมื่อกี้เนี่ยเราก็เห็นกันแล้วว่าความดันเราได้145 80 นะครับผมแบบนี้แปลว่าความดันตัวบนเนี่ยสูงเกินเกณฑ์มาเล็กน้อยนะครับเกณฑ์เราที่ความดันโลหิตสูงเราตัดกันที่140เนาะนะครับ
อ่า อืม 140ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือถือว่าสูงกว่าเกณฑ์แล้วนะครับปกติเนี่ย ถ้าวัดถูกต้องตามหลักการแล้วเนี่ยแนะนำให้วัดซ้ำอีก2ครั้งเพื่อหาค่าเฉลี่ยนะครับผมโดยเฉพาะถ้าวัดที่บ้านเนี่ยสามารถทำได้แต่ถ้าเป็น
อืม อืม
สถานพยาบาลบางทีเราวัดแค่ครั้ง1 2ครั้งแล้วเฉลี่ยเอานะครับถ้ายังมีความสูงผิดปกติที่เกินเกณฑ์อยู่เนี่ยก็จะถือว่าเป็นความดันโลหิตสูงแล้วก็จะพิจารณาพบแพทย์อีกครั้งหนึ่งเพื่อดูว่าปรับคุณภาพชีวิตให้ยาต่างๆแล้วก็พิจารณาการรักษาต่อไปนะครับผมส่วนชีพจรก็ค่าปกตินะครับไม่ควรเกินอยู่ที่ประมาณ
อืม คำแนะนำ ค่ะ
60 ถึง 100 นะครับผม
ค่ะ
ถ้าเกิดเกินกว่านี้หรือต่ำกว่านี้เนี่ยก็ถือว่ามีความผิดปกติแต่ต้องดูสาเหตุอีกทีหนึ่งว่าเกิดจากอะไรนะครับผม
ค่ะ คนไข้ตื่นเต้นหรือเปล่าคะ
<laughs> ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะคะคนไข้เราตื่นเต้นนะคะ
ตื่นเต้นกล้อง
ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ขอบคุณคุณหมอพันเลิศมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวรอบต่อไปนะคะเราจะไปพบกับโรคอะไรนะคะเดี๋ยวมาติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรับชมและรับฟังนะคะ เกี่ยวกับเกร็ดความรู้ของโรคความดันโลหิตสูงนะคะ จากที่ฟังคุณหมอมานะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ จากพฤติกรรมของการรับประทานอาหารของตัวเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารค่ะ อาจจะทำให้คุณห่างไกลจากโรคความดันโลหิตสูงนี้ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากทุกท่านนะคะ กดติดตามค่ะเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะคะ หรือติดต่อปัญหานะคะ หรือว่าจะสอบถามใด ๆนะคะ หรือแจ้งความประสงค์อยากจะรับฟังรับความรู้เรื่องใดนะคะ ก็สามารถติดต่อมาที่สายด่วนฮอตไลน์นะคะ 1510 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันพันตรีหญิงอลิสาอนายาตุลา จิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 46 สังกัดโรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธบริหารสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ